รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชิญตะวันกับท่านวอครับผมรายการที่จะทำให้คุณนั้นได้น้อมนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันผมเชื่อได้ว่าหลายคนนะครับที่เกิดมาในโลกใบนี้ต่างมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะฮะปะปนกันไปสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณประคับประคองชีวิตได้นั่นก็คือหลักธรรมในการเหนี่ยวนำชีวิตนั่นเองครับและวันนี้ครับเรื่องราวของแขกรับเชิญแต่ละท่านนะฮะที่มาร่วมสนทนาธรรมกับท่านวอนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดเป็นอันขาดเพราะทุกกรณีที่มาปรึกษานั้นนะครับผมจะมีแนวคิดดีๆแฝงอยู่ที่ให้คุณผู้ชมนั้นจะได้น้อมนำไปใช้ในชีวิตของตนเองนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเรามีนัดกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้านะครับทาง PPTV ช่อง 36 ครับ
สำหรับนักสืบหญิงเอกชนคนแรกของประเทศไทย กุ้ง อำนวยพรมณีวัน ผู้บุกเบิกเส้นทางอาชีพที่ยืนยันคำพูดที่ว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เพียงแต่กำลังรอวันที่จะถูกเปิดเผยกว่า 20 ปีที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ จนสามารถก้าวสู่อันดับหนึ่งของอาชีพนักสืบปราบบ้านเล็ก อาชีพนี้ทำให้เธอผิดศีลข้อ 2 บางครั้งมีคนขู่ฆ่า ตามรังควาน แต่เพราะอาชีพเพื่อดำรงชีพ เธอจะได้แนวคิดอะไรจากพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีบ้าง เธอจะล้มเลิกการทำอาชีพนี้ไหม ไปฟังเรื่องราวของเธอเลยครับ
เชิญตะวันกับท่านวอในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เมียน้อยเมียหลวงจะต้องดูนะฮะเรื่องราววันนี้น่าสนใจมากครับกับสายลับจับบ้านเล็กครับคุณเชื่อหรือไม่ฮะว่าในปัจจุบันนะครับมีอาชีพแบบนี้อยู่จริงนะฮะที่ยังมีการไปจับผิดนะหรือมีการว่าจ้างไปดูว่าสามีมีเมียน้อยจริงหรือไม่ผัวของฉันไปเป็นผัวของคนอื่นหรือเปล่าหรือไปเป็นเมียน้อยของคนอื่นหรือเปล่าเพราะนั้นวันนี้นะฮะเราจะได้พบตัวจริงเสียงจริงกับคนที่ทำอาชีพนี้เลยครับคุณกุ้งอำนวยพรมณีวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมและนี่คือโฉมหน้านะฮะของคนที่ทำหน้าที่เป็นสายลับจับบ้านเล็กครับ
ใส่หน้ากากมา
บุคลิกภาพต้องเป็นแบบนี้ไหม
ใส่หน้ากากมาดึงสิใส่หน้ากากมา
โอเคครับขออนุญาตถอด
ถอดมาแล้วก่อนเข้ารายการ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงมาเริ่มทำอาชีพที่เกี่ยวกับการไปต้องไปจับบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างเงี้ยฮะ
พี่ก็ไม่รู้เข้ามาได้ไงเหมือนกัน
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆแล้วตัวเองจบกฎหมายมาครั้งแรกเลยทำงานด้านกฎหมายแต่ว่าด้วยการที่แบบจับพลัดจับพลูมาทำงานด้านกฎหมายต้องหาพยานหลักฐานไง
ครับ อือฮึ ครับ
มันก็เลยแบบว่าทำไปทำมามันก็เลยเข้ามาสู่การหาพยานหลักฐานก่อน
ครับ
ก็เลยมาเข้าเรื่องสู่การสืบกระบวนการสืบ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยคือสืบชู้ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันสืบชู้สืบอะไรยังไง
ครับ ครับ
รู้อย่างเดียวว่าสืบจับบุคคลตามหมายจับสืบแบบสืบทรัพย์สืบอะไรอย่างเงี้ยตามคำพิพากษา
อืม
พอปรากฏว่าพอลูกค้าบอกว่าไอ้น้องกุ้งไปช่วยพี่หน่อยพี่มีปัญหาเราจะฟ้องหย่า
ครับ
ปรากฏว่าหาพยานหลักฐานไม่ได้
อ่า
ก็เลยทำไงดีอ่ะเอาก็ลองปรากฏว่าเคสแรกสำเร็จ
ครับ โอ้
สำเร็จคือทำได้จริงๆเคสแรกเนี่ยทำเนี่ยไม่แบบกล้ากลัวนะ
ครับ
วันแรกทำเสร็จพลาดเลยคือไม่ใช่จะเป้าหมายจับได้นะเพราะว่าใจไม่กล้าพอกลับบ้านไปได้ครึ่งทางกลับไม่เอาแล้ว
ครับ อืม กลัวตอนนั้นกลัวอะไรฮะกลัวอะไรครับ
กลัว เขารู้ตัวกลัวเขาจับได้แล้วแต่เองก็ไม่เคยทำ
ครับ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าก็เลยกลับบ้านไม่เอาลูกค้าบอกไม่ได้น้องกุ้งช่วยพี่หน่อยถ้างั้นพี่ทำอะไรไม่ได้พี่ฟ้องไม่ได้
ครับ
ไปใหม่วันรุ่งขึ้นโอเคตัดสินใจทำเลยปรากฏว่าสำเร็จ
เคสนั้นสำเร็จ
โอ้โหสำเร็จปรากฏว่าพอสำเร็จปุ๊บรู้สึกเอ้ยมันมีกำลังใจดีใจอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่เอาแล้วเคสเลิกละอะไรเงี้ยปรากฏว่างานเข้าลูกค้าลูกบอกว่าถ้าเป็นงานเรื่องการหาพยานหลักฐานเรื่องชู้สาวติดตามพฤติกรรมเนี่ยต้องไปหาคนนี้น้องกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือจากปากต่อปากจนทำให้วันนี้ต้องมายึดอาชีพนี้เต็มตัว
อ๋อ ใช่ ใช่ เต็มตัวแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้การฝึกอบรมเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะได้รับการฝึกอบรมจากนาวิกโยธินจากประเทศอังกฤษอ่ะ
ครับ อ๋อหมายถึงลงทุนไปที่นู่นเลยเหรอครับ
การ ไม่เขามาฝึกอบรมที่นี่จากนาวิกโยธินของประเทศอังกฤษก็คือการสะกดรอยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับ ครับ ต้องเรียนอะไรบ้างครับการสะกดรอย
จริงๆ
อย่างเช่นต้องฝึกดมตามพื้นไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ขนาด
อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
นั้นมันไม่ใช่แมว
<laughs> หมาครับ <laughs> ครับ
เออแมวไม่ใช่ ไม่ใช่คือก็คือเราต้องแบบรู้อ่านคนอ่านพฤติกรรมของคนก่อนแล้วก็การสะกดรอยการขับรถการเดินตามอะไรแบบนี้
อืม อ่ะสมมุติถ้าเกิดสมมติว่าคุณจับผิดคนสมมติว่าจับผิดริวถ้าริวนั่งกอดอกมันหมายถึงอะไรครับ
อ่าฮะ ก็อาจจะคิดเอ๊ะแบบอาจจะแบบคิดอะไรอยู่คืออาจจะรอใครสักคนหรือคิดอะไรอยู่ในใจต้องมีอะไรในใจอยู่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เมียหลวงเมียน้อยดูไว้นะถ้าแฟนคุณนั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วคุณสัมภาษณ์หรือพูดคุยอะไรเรื่องกิ๊กเรื่องชู้เนี่ยถ้าแฟนคุณเริ่มกอดอกปั๊บอาการคืออีนี่คิดอะไรอยู่ อาจจะพูดไม่จริงกับเราก็ได้
ใช่อาจจะแบบเอ๊ะจะทำยังไงดีจะโกหกมันยังไงดีอะไรประมาณนี้อ่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขารู้ทันเขาไม่กอดอกแต่เขานั่งเฉยๆแต่เขาจิกเล็บตลอดเวลา มันหมายถึงอะไรฮะ
คนที่ทำอะไรไม่ปกติอ่ะมันต้องมีอะไรในใจอยู่แล้วคือเขาต้องคิดแล้วเขาก็ต้องคิดแบบมีรู้สึกว่าแบบมันต้องมีอะไรที่แบบว่าต้องหาทางออกจะต้องหาอะไรสักอย่างคืออะไรก็ได้ที่ไม่ต้องกอดอกหรือจิกเล็บ
อืม ครับ
อะไรก็ได้ที่แบบว่าทำไม่ใช่เป็นตัวของเราเองอ่ะ
อาทิเช่น
อาการเครียด
ถ้าคุยกันแล้วไม่มองตา อันนี้แสดงให้รู้ได้ไหมครับว่าเขากำลังปิดบังอะไรอยู่
โอ้ อันนั้นแน่นอนเลยคิดว่าอาจจะแบบมีอะไรสักอย่างที่อาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ทำผิดมาแล้วไม่กล้าสบตาเราก็ได้อืม
ครับ ครับ ครับผมนั่นคือหลักสูตรที่เรียนรู้คือเรียนรู้ทางบุคลิกภาพในขณะที่เราไปตามสืบใครก็ตามเราก็จะสังเกตพฤติกรรมว่าเขาผิดปกติอะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเบื้อง
นั่นคือสิ่งที่ไป
ต้น
ครับผม
หลังจากนั้นก็ใช้ประสบการณ์
ใช้ประสบการณ์ สนุกไหมฮะอาชีพนี้ถามตรงๆ
สนุกไหม
กับการที่จะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนทำให้ครอบครัวเขาแตกกระจายถึงแม้จะบอกว่าตัวเองทำอาชีพเนี่ยเพื่อให้ครอบครัวเขากลับมาดีกันหรือให้ครอบครัวหรือแม้กระทั่งช่วยคดีแต่จริงๆมันก็คือการทำให้ครอบครัวแตกแยกอยู่ดีอ่ะ
มีคนถามคำถามนี้บ่อยมากพูดทุกวันเลยแล้วมาถามว่าคุณทำอาชีพคุณทำอาชีพนี้ทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เราทำงานเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ ครับ
เรารู้ตัวว่าคือคนที่มาหาเราส่วนใหญ่เขามีปัญหา
ครับ
เขามีปัญหาเขามีความทุกข์
ครับ
มีความทุกข์อยู่แล้วเนี่ยคือเราอย่างน้อยเนี่ยเราก็ให้เขาระบายไม่ใช่ว่าทุกเคสมาหาเราร้อยคนเนี่ยต้องมาจ้างเรา100คนนะคุณริวคือแค่10คนหรือบางที1คนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เข้ามาคือมีปัญหาเข้ามาปรึกษาเราก่อน
ครับ
เราจะแนะแนวทางหาทางแก้ไขให้เขาว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนแล้วก็ให้คำแนะนำเข้าไปก่อนเบื้องต้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าอาชีพเราสร้างความร้าวฉานหรือเปล่าเนี่ยคิดว่าคือมุมมองตัวเองนะ
ครับ ครับ
คิดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าเรามีการพูดคุยกันก่อน
ไม่ใช่ ใช่พูดคุยกันก่อน
ก่อนที่คุณจะมาจ้างฉันเนี่ยคุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าฉันจับได้แล้วมีปัญหาแบบนี้คุณจะแก้ปัญหายังไงอันนี้คือเราจะถามเขาทุกครั้ง
ใช่ถูกต้อง ใช่ใช่คุณจะไปทำเอาไปทำอะไรวัตถุประสงค์เพื่ออะไรถามเขาก่อน
ถ้าเขายินดีนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เป็นต้นเหตุของความร้าวฉานในครอบครัวใคร
ใช่
มันคืออาชีพ
ใช่ค่ะคืออย่างน้อยใช่ค่ะคืออย่างน้อยเนี่ยเขารู้เรื่องจริงก็คืออย่างน้อยเขาไปหยุดพฤติกรรมของคนที่กำลังทำผิดอยู่
มันคือหน้าที่ ครับ
หรือว่าไป คือไปทำอะไรบางอย่างหรืออาจจะปรับความเข้าใจกันก็ได้หรืออาจจะแบบกลับมาดีกันหรือว่าเหตุผลที่คุณจะต้องไปพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องนี้คุณเคยคิดไหมที่ว่าไม่เอาละเหมือนฉันรู้สึกว่าพอฉันทำไปเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าเราเป็นต้นเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่อาจจะทำให้คนที่เขามีครอบครัวดีๆเนี่ยกลายเป็นต้องมีปัญหากันจริงๆทั้งๆที่เขาแค่สงสัย
อืมมันเคยเมื่อก่อนนะแรกๆอ่ะเคยคิดว่าเอ๊ะเป็นเราหรือเปล่าที่ว่าทำให้เขารู้แล้วเขามีปัญหาหรือว่าทำให้เขาเลิกอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยเราฟังกระแสจากลูกค้าที่มาหาเราเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะก็พูดว่าถ้าเขาไม่รู้เนี่ยหรือว่า
ครับ
เขาไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอ่ะคือเขาถ้าไม่รู้คือเราถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาไม่รู้จะพึ่งใครเขาก็ไม่สามารถทำเองได้
ครับ อาชีพแบบนี้เป็นบุญหรือเป็นบาปครับ
เราก็เคยพูดไปบอกว่าชายไทยส่วนใหญ่คือจะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเว็บไซต์หนึ่งเอาไปโพสต์ปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนเข้าแบบมาด่ามากกว่าเข้ามาชมเราพูดเรื่องจริงเราพูดความจริงแต่มีคนเข้ามาด่าตรงนี้ค่ะเราทำให้รู้สึกเราเครียดเราจะควรจะตอบโต้หรือว่าทำยังไงปฏิบัติตัวยังไง